สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ดูวิธีการประกอบ สถานีวัด UtuNoi กัน ก่อนอื่นเรามาเช็คของกันก่อนนะครับ ว่าของที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง เครื่องมือเราใช้ไขควง2ขนาด ไขควงเล็กกับไขควงมาตรฐานใหญ่หน่อย แล้วส่วนของที่ให้ไปก็จะมีเสาที่มี มาร์กไว้ สำหรับใส่ขาของเซ็นเซอร์วัดอากาศ แล้วก็มีบอร์ด extension ของสถานีวัด มีขาลอง PCB แล้วก็ตัวรองบอร์ด สาย I2C chain ของ KidBright แล้วก็บอร์ด KidBright แล้วก็อันนี้เป็นกล่องก็จะแยกชิ้นส่วนไปให้ ก็จะมีน็อตแล้วก็เซ็นเซอร์ที่เราใส่ไปให้แล้ว ก็อันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดน้ำฝน ขาจับตัวเซ็นเซอร์วัดน้ำฝน ขารอง ของเซ็นเซอร์วัดลม อันนี้วัดความเร็วลม อันนี้วัดทิศลม มาดูวิธีการประกอบเลยนะครับ ก่อนอื่นเอาบอร์ด extension กับตัวรองบอร์ดนะครับ ก็ เอาง่ายๆก่อนเลยคือเอาน็อตใส่เข้าไป เอามือจับ ขันพอตึงมือแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ไขควงทีหลัง แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ไขควงล็อกอีกทีนึง ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ เอาแค่ตึงมือ ต่อไปเราจะใส่ฐานรองดินเลียว ตัวฐานรองนี้ให้สังเกตนะครับ มันจะมี ขาล็อกกับกระเดื่อง ขาล็อกข้างบนจะสั้นๆหน่อย อันนี้เอาไว้บนกระเดื่องเนี่ยไว้ล่าง ส่วนบอร์ดนี้ข้างล่างคือ ตัวขั้วสีดำ นะครับ วิธีใส่ก็มันจะมีรู ให้2รู แล้วก็ใช้น็อตที่ให้มาเป็นน็อตเกลียวปล่อย อันนี้อาจจะต้องเล็งนิดนึง แล้วก็ขันพอตึงมือเหมือนกัน ส่วนบอร์ดนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็นำบอร์ด KidBright ที่เราส่งให้เนี่ยจะเป็น connector สีดำเป็นตัวเมียนะครับ เอามาเล็งให้ตรงกับบนบอร์ด extension แล้วก็ใช้น็อตที่ให้ไป เช่นเดิม ขันพอตึงมือ แล้วก็ใส่สาย I2C chain ข้างล่างนี้ขั้วไหนก็ได้ แต่แนะนำให้ขั้วที่ตรงกัน แค่นี้ อันนี้บอร์ดพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่กล่อง ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีน็อตมาให้4ตัวสำหรับขันฝา เวลาใส่กล่องให้สังเกตเขี้ยวล็อกข้างบน เอาไว้ข้างบนนะครับ คือดูตรงไหนอันนี้บนล่าง เอาเซ็นเซอร์ไว้ล่างนะครับ อย่าหันเซ็นเซอร์อย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าหันเซ็นเซอร์อย่างนี้เวลาฝนตกใส่น้ำจะเข้า ถ้าอย่างเงี้ยได้ ก็ใส่ล็อกเข้าไป อย่างนี้ ใส่จากข้างบนนะครับ แล้วก็คลิปลงไป เดี๋ยวเราถอดให้ดูจะได้ใส่ง่ายๆ ก็คือนี้เป็นกล่องข้างในนะครับ เวลาใส่ให้เอียงอย่างนี้ แล้วก็มันจะคลิปล็อก คลิปล็อก แล้วเวลาเอาออกเราให้ใช้นิ้วเกี่ยวข้างล่าง เดี๋ยวก็หลุดนะครับมาใส่จริงเลย แล้วก็สายเซ็นเซอร์ อันนี้ก็เข้าขั้วไหนก็ได้ที่เป็น ที่อยู่ใน extension board ครับ หลังจากเราประกอบ บอร์ด extension เข้ากับกล่องนี้แล้ว ต่อไปเราจะมาประกอบเซ็นเซอร์ วัดฝน ลม ทิศลม เข้ากับเสานะครับ ก่อนอื่นเสา ที่เราให้ไปเนี่ย มันจะไม่มีฐานเห็นไหมครับ แต่ว่าขนาดของมันเนี่ย จะพอดีกับขนาดของท่อ PVC 4 หุน หรือครึ่งนิ้ว ซึ่งไปหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป ก็คือจะ แปลงเป็น 2 นิ้วเป็น 4 หุน แล้วก็เอามาทำ ชั่วคราว หรือจะไปหล่อปูนใส่ยางรถ ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมใช้ 2 นิ้ว ก็เดี๋ยวเราเอา ตัวขายึดวัดน้ำฝนนะครับ เอามา แล้วก็เซ็นเซอร์วัดน้ำฝน ซึ่งวิธีใส่จะเห็นว่ามันมีรูสำหรับใส่น็อตกับ ตัวต้อนเหลี่ยมๆนี่ก็คือให้มาเข้านี้ที่เดียวกัน โดยให้สังเกตสายไฟ ให้สายไฟอยู่ฝั่ง ข้างในนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็มันจะมีน็อตมาให้ตัวหนึ่งเป็นน็อตตัวเล็ก ก็ใช้ไขควงเล็ก แทงเข้าไป อย่ากดแรงมากนะครับ เดี๋ยวหัก ก็เดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยไปใส่ที่เสา คลายน็อตทั้ง 4 ตัวไม่ต้องสุด เพื่อที่จะได้ใส่ จากปลายเนี้ยลงไป ก็ประมาณสัก 30 เซนก็ได้ครับ จากปลายเสา แล้วก็ขันล็อก เอาแค่พอตึงมือ เดี๋ยวเรามาดูใส่ตัวนี้นะครับ ก็คือ ก่อนอื่นเราใส่ ตัววัดทิศก่อน เวลาสังเกตเนี่ยให้สังเกตตัวร่อง มันจะมี ร่องสำหรับให้มันตรงกัน มันจะมี mark ตรงนี้นะครับ กับร่องเนี้ย สวมเข้าไป แล้วก็จะให้น็อตมา 3 ตัว 3 ชุด น็อตตัวเมียมันจะมี หลุมสำหรับรองรับตัวเมีย ใช้ไขควง วัดทิศก็เหมือนเดิมให้ดู mark นี้ กับตำแหน่ง ตัวนี้ ก็หันให้ตรงแล้วก็ใส่อันนี้จะฝืดๆนิดๆแล้วก็ ใส่น็อต แล้วก็นี่เหมือนกันเอามาใส่ปลายเสาซึ่งปลายเสาเนี่ยมี mark ไว้ให้ ส่วนสายนะครับ ก็สาย ความเร็วลม ก็จะมีที่ใส่ เก็บสาย จะสังเกตว่าสายตัวนี้จะสั้นเพราะว่า จะต้องเอามาต่อกับ ตัวทิศ แล้วสัญญาณจะไปด้วยกันกับเส้นนี้ ซึ่งเส้นนี้จะยาว หลังจากนั้นกล่องที่เราประกอบเมื่อสักครู่ เราก็เอามาใส่ ที่เสา อันนี้ตัววัดปริมาณน้ำฝน มาเสียบเข้า ตรงนี้ที่เขียนว่าฝน ส่วนตัวนี้ วัดลมก็จะมีทั้ง ทิศลมแล้วก็ความเร็วลม มาเสียบเข้าช่องลม ก็ สาย USB ให้ดีล็อกไว้กับ ตัวเสา ยึดนี้สักหน่อยก็ดีนะครับ แค่นี้เราพร้อมที่จะทดสอบเซ็นเซอร์แล้ว